สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราววันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวที่รัฐบาลได้เดินหน้าขยายสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ใช้เดินทางนะคะกับรถเอกชนแล้วก็รถร่วมขสมกบขส แล้วก็รวมไปถึงเรือโดยสารนะคะ โดยจะมีการเปิดรับสมัครผู้ประกอบการเข้าร่วมในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ค่ะ โดยทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังได้มีการเตรียมขยายการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนของวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะรวมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยขยายให้ครอบคลุมระบบขนส่งสาธารณะเอกชนรถร่วมแล้วก็เรือเพิ่มเติมอีกสี่ประเภทนะคะได้แก่รถเอกชนร่วมขสมกค่ะรถเอกชนแล้วก็ส่วนราชการกรุงเทพมหานครนะคะรถเอกชนร่วมบขสและรถเอกชนค่ะรถสองแถวรับจ้างนะคะแล้วก็เรือโดยสารสาธารณะจากเดิมที่ปัจจุบันสามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเดินทางกับระบบขนส่งสาธารณะได้สี่ประเภทก็คือรถขององค์การขนส่งมวลชนนะคะกรุงเทพมหานครหรือว่าขสมก รถบริษัทขนส่งจำกัดนะคะหรือว่าบขส รวมไปถึงรถไฟฟ้าบริษัทขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนรถไฟฟ้ามหานครนะคะแล้วก็บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสนามบินจำกัดนะคะแล้วก็รถไฟเพื่อให้การจัดสรรสวัสดิการครอบคลุมในระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นนะคะก็ขอเชิญชวนผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะค่ะที่ต้องการจะสมัครนะคะเป็นผู้ให้บริการแก่ผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐติดต่อขอรับแบบฟอร์มแล้วก็ทำการสมัครตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะโดยมีรายละเอียดก็คือผู้ประกอบการรถเอกชนร่วมขสมก รถเอกชนและก็ส่วนราชการกรุงเทพมหานครนะคะรถเอกชนร่วมบขส และรถเอกชนแล้วก็รถสองแถวรับจ้างนะคะสมัครได้ที่สำนักการขนส่งผู้โดยสารกรมการขนส่งทางบกโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า สอง สอง ต่อ สามห้าศูนย์แปด ค่ะหรือสำนักงานขนส่งจังหวัดนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะต่อมาผู้ประกอบการเรือโดยสารสาธารณะนะคะสามารถไปสมัครได้ที่สำนักมาตรฐานทะเบียนเรือกรมเจ้าท่าโทร ศูนย์ สอง สอง สาม สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง นะคะหรือสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาค่ะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งนี้หากผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะดังกล่าวดำเนินการแล้วเสร็จตามขั้นตอนจะสามารถเปิดให้บริการรับชำระเงินนะคะจากผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป หรือว่าตามที่เงื่อนไขทางกระทรวงการคลังกำหนดค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่จะได้เอาไว้ใช้ให้บริการนะคะกับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการเดินทางคมนาคมนะคะให้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการที่จะช่วยเหลือให้ประชาชนในประเทศเนี่ยมีวิถีชีวิตนะคะแล้วก็การดำเนินชีวิตที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะก็มีการออกมาแจ้งนะคะรวมไปถึงการซ้อมแผนเผชิญเหตุค่ะเตรียมรับมือกับน้ำฝนนะคะที่จะลงพื้นที่เร่งสร้างการรับรู้สถานการณ์เพื่อรับมือสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนในปีนี้ค่ะโดยทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยรัฐบาลค่ะโดยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนชนะคะได้มีการเร่งสร้างการรับรู้ติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมอยู่เป็นประจำนะคะเน้นการปรับการบริหารจัดการน้ำในแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กแล้วก็น้ำในลำน้ำค่ะรวมถึงเขื่อนระบายน้ำและประตูระบายน้ำนะคะให้ได้สอดคล้องกันตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำและอิทธิพลของการขึ้นลงของน้ำทะเลโดยการเร่งระบายแล้วก็พร่องน้ำรองรับสถานการณ์ฝนที่คาดว่าจะตกหนักค่ะติดตามตรวจสอบซ่อมแซมแนวคันบริเวณริมแม่น้ำนะคะแล้วก็เร่งกำจัดสิ่งที่กีดขวางทางน้ำเตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลากเตรียมความพร้อมบุคลากรนะคะเครื่องจักรเครื่องมือรวมถึงความพร้อมของระบบสื่อสารสำรองเพื่อบูรณาการความพร้อมให้ความช่วยเหลือทันทีแล้วก็ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำและแจ้งเตือนล่วงหน้าค่ะให้ประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบเตรียมพร้อมในการอพยพได้ทันท่วงทีหากเกิดสถานการณ์นะคะโดยรัฐบาลก็ตระหนักถึงการเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับฤดูฝนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะมอบหมายให้ทางกอนช.ลงพื้นที่สร้างการรับรู้ให้ประชาชนซ้อมแผนเผชิญเหตุทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุเตรียมความพร้อมในพื้นที่เสี่ยงไปแล้วในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ภาคอีสานเน้นย้ำให้มีการบูรณาการทำงานร่วมกันของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นการฝึกการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรนะคะทรัพยากรสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับพร้อมรับมือสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนนี้แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติตามมาตรการติดตามประเมินบริหารจัดการและก็คาดการณ์สถานการณ์น้ำรวมถึงการแจ้งเตือนค่ะให้ความช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบอย่างมีความเป็นเอกภาพนะคะแล้วก็จะทันต่อสถานการณ์เกิดประโยชน์ต่อประชาชนบรรเทาความเสียหายทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินค่ะโดยในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคมนี้นะคะก็คาดว่า ร่องมรสุมกำลังปานกลางเนี่ยก็จะพาดผ่านประเทศไทยทำให้ฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอาจจะเกิดพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากพื้นที่เสี่ยงดินโคลนถล่มนะคะบริเวณต้นน้ำและน้ำท่วมฉับพลันรวมถึงน้ำป่าไหลหลากค่ะดินโคลนถล่มขอให้ประชาชนระมัดระวังนะคะติดตามข่าวสารและสถานการณ์น้ำจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดเพื่อเป็นการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะสามารถป้องกันและลดผลกระทบได้อย่างทันท่วงทีด้วยค่ะนั่นก็คือสถานการณ์การเตรียมการนะคะที่เตรียมความพร้อมในการรับมือกับอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะและเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้ค่ะมีการประชุมนะคะผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่ห้าประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโดยการประชุมในครั้งนี้นะคะพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานพร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมประชุมค่ะณห้องศรียานนท์ชั้นสองอาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มีการมอบนโยบายให้กับเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเต็มขีดความสามารถและสมพระเกียรตินะคะพร้อมทั้งปลูกฝังกำลังพลทุกนายให้มีความจงรักภักดีปกป้องพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดจนให้ทุกหน่วยบูรณาการการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนในการเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยและความสงบสุขให้กับประชาชนในประเทศค่ะโดยที่ประชุมในวันนี้นะคะก็ได้มีการรับทราบถึงผลการปฏิบัติงานที่สำคัญและแนวทางการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะก็ได้มีการชี้แจงนะคะแนวทางดำเนินการด้านการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงและช่วยเหลือประชาชนของกองทัพไทยโดยด้านการพัฒนาประเทศในปัจจุบันนะคะก็ยึดถือตามนโยบายแล้วก็แผนความมั่นคงที่สิบเจ็ดค่ะการเสริมสร้างความมั่นคงเชิงพื้นที่ของนโยบายและแผนระดับชาติว่าโดยความมั่นคงแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะรวมถึงแนวทางการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงเชิงพื้นที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะก็มีกลไกในการดำเนินงานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นกรมกิจการชายแดนทหารนะคะก็จะรับผิดชอบในส่วนของงานด้านการจัดระบบป้องกันและการสื่อสารเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนนะคะรวมไปถึงการรักษาความมั่นคงชายแดนไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านและหน่วยงานบัญชาการทหารพัฒนานะคะก็จะรับผิดชอบในส่วนของงานด้านการพัฒนาประเทศร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนนะคะสำหรับการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติค่ะก็จะมีศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหมเป็นศูนย์กลางในการประสานงานทุกภาคส่วนนะคะโดยกองทัพไทย ก็จะมีศูนย์บัญชาการทางทหารทำหน้าที่เป็นศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพไทยรับผิดชอบในด้านการอำนวยการประสานงานสั่งการและก็กำกับดูแลนะคะการปฏิบัติของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการกองทัพไทยและศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเหล่าทัพเพื่อให้การเตรียมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่รับผิดชอบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ทันต่อสถานการณ์นะคะในส่วนของกองทัพบกเองค่ะก็ได้มีการชี้แจงถึงแนวทางการช่วยเหลือนะคะแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในสถานการณ์ภัยพิบัติโดยได้มีการเตรียมความพร้อมด้านโครงสร้างและแผนปฏิบัติการด้วยการปรับปรุงแผนบรรเทาสาธารณภัยของกองทัพบกให้มีความทันสมัยนะคะแล้วก็สอดคล้องกับแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รวมถึงแผนบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหมนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดจนเตรียมความพร้อมด้านกำลังพลโดยการให้ความรู้พัฒนาขีดความสามารถกำลังพลรวมถึงสนับสนุนกำลังพลนะคะในการเข้ารับการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในทุกระดับหากเกิดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วและก็การฝึกแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญด้านการดับไฟป่านะคะเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีการเตรียมความพร้อมด้านยุทโธปกรณ์โดยจัดหายุทโธปกรณ์เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของกำลังพลในการปฏิบัติงานรวมถึงจัดทำโครงการเสริมสร้างชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วนะคะให้มีขีดความสามารถในการค้นหาและก็กู้ภัยเบื้องต้นเป็นมาตรฐานสากลสามารถปฏิบัติงานร่วมกับฝ่ายพลเรือนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในส่วนของกองทัพเรือนะคะได้มีการเสนอขีดความสามารถของเรือหลวงช้างค่ะในการบรรเทาภัยพิบัติแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนนะคะซึ่งถือเป็นเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่แล้วก็มีขีดความสามารถในการปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะการขนส่งลำเลียงเป็นเรือบัญชาการการค้นหาและกู้ภัยทางทะเลค่ะรวมทั้งสนับสนุนการช่วยเหลือกู้ภัยเรือดำน้ำมีความสามารถในการช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยการอพยพประชาชนสนับสนุนการป้องกันและต่อต้านการก่อการร้ายในทะเลและท่าเรือนะคะโดยมีกำลังพลประจำเรือทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนายมีคุณลักษณะเป็นความยาวตลอดลำสองร้อยสิบสามเมตรความกว้างยี่สิบแปดเมตรค่ะกินน้ำลึกเจ็ดเมตรระวางขับน้ำสูงสุด สองหมื่นสามพัน ตันทำความเร็วยี่สิบสามนอตนะคะทนแรงคลื่นสูงกว่าสิบสี่เมตรมีความเหมาะสมในภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแล้วก็บรรเทาภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางอากาศการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนะคะการพักอาศัยการประกอบอาหารการช่วยเหลือทางการแพทย์โดยมีห้องปฏิบัติการทางการแพทย์จำนวนสิบเอ็ดห้องห้องผู้ป่วยสามห้องส่วนรักษาแปดห้องนะคะแบ่งเป็นห้องเอ็กซเรย์ห้องทันตกรรมห้องศัลยกรรมห้องตรวจโรคห้องยาห้องแลบห้องฆ่าเชื้อแล้วก็ห้องผ่าตัดค่ะซึ่งสามารถรองรับการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามระดับสองบนเรือได้ เรือหลวงช้างนะคะจึงถือเป็นกำลังสำคัญของกองทัพเรือในการป้องกันประเทศในยามสงครามแล้วก็รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลตลอดจนสนับสนุนการพัฒนาประเทศและช่วยเหลือประชาชนในยามสงบได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ในส่วนของกองทัพอากาศเขาก็ได้มีการชี้แจงนะคะเรื่องการช่วยเหลือประชาชนของกองทัพอากาศค่ะซึ่งปัจจุบันกองทัพอากาศก็กำหนดทิศทางในการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมผ่านแผนปฏิบัติราชการซึ่งมีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะด้านการช่วยเหลือประชาชนแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยโดยบูรณาการความร่วมมือกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะในการป้องกันและก็ลดผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆรวมทั้งพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถของกำลังพลเครื่องมือและยุทโธปกรณ์นะคะให้เป็นมาตรฐานสากลเพื่อให้การสนับสนุนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมไปถึงการช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงทีตลอดจนเสริมสร้างความร่วมมือกับมิตรประเทศและก็องค์การระหว่างประเทศในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมการบรรเทาภัยพิบัติทั้งในระดับทวิภาคีพหุภาคีโดยตำรวจจราจรตามโครงการพระราชดำรินะคะก็ได้ทุ่มเทกำลังความรู้ความสามารถปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะเป็นระยะเวลากว่า สามสิบ ปีนะคะด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยประสบนิกรชาวไทยให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนตามแนวทางพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในสังคมและเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยค่ะทั้งนี้ทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะก็ได้เน้นย้ำเหล่าทัพให้สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีในทุกระดับและก็ทุกด้านกับนานาประเทศเพื่อสนองตอบนโยบายของรัฐบาลในการเสริมสร้างความสัมพันธ์นะคะความร่วมมือด้านความมั่นคงกับมิตรประเทศอีกทั้งให้มีการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพด้านความมั่นคงทางไซเบอร์ให้มีความพร้อมเผชิญภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการสั่งการให้เหล่าทัพนะคะจัดเตรียมกำลังพลเครื่องมือและยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมเพื่อเตรียมรับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นอันเป็นการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยได้อย่างทันสถานการณ์และก็มีประสิทธิภาพด้วยค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel อัฐ Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีม